ฮัลโหลก็สวัสดีทุกคนนะครับตอนนี้อยู่กับควาซีเกมเมอร์ฮะตอนนี้อยู่กับเกม Minecraft ครับเซิร์ฟ MC Sexin นะฮะ โอเค ตอนนี้อยู่กับมินิเกม เตียงครับ เขาคือเขาให้ขึ้นบนเตียงแล้วก็ยมยมยมเอ้ยทุย ก็มินิเกม Bedwar ครับคือสงครามเตียงอะไรอย่างนี้ ก็ สร้าง โหดนะครับ คือ เรา ตาม เกิด ถ้าเรา จบแล้ว แล้ว เรา ข้าม ไป แล้วก็ งาน
2 hours later.
อ้าวนี่ครับผมมาแล้วเฮ้ยนี่ครับตอนไหนดิเฮ้ยหันหน้ามาดิ เฮ้ยเนี่ย ไง นี่ครับ ไหนวะ เนี่ย ดูมึงเล่นคนแรกนะ ตอนนี้อาจจะกาก นะแบบ โอ้ย อาจจะกากหน่อยนะแบบเล่นไม่โหดใจนะ ไม่ต้องบ่นนะครับ นะ แหลกชัดเจน นี่ครับ ผมไม่ได้ยินเสียง อะไรนะฮะดูนั่ง ตามอะไรเงียบ เขานั่งข้างนอกนะ ข้างนะพยายามคนเดียวนะใครอยู่นะไม่มี แหลกแหลก ไม่ได้เล่น Minecraft นานนะครับเล่นนาน มา เฮ้ยใครเล่นระเบิดวะ ไหนเล่นระเบิด โอ้ตัวเนี้ย เนี่ย ระเบิดด้วย อยากจะวอซี โดดนั่นน่ะให้โดด ตาย ดูนะครับ ลิงนะฮะนี่คือลิง สารคดีลิงโลก ดูกันเลย ดูสารคดีลิงโลก สารคดีลิงโลกเป็นรายตายครับ
พอ พี่มาเนี่ยมีตังค์ เนี่ยเรา
เดี๋ยวเรามาดูสารคดีลิงโลกกันนะฮะ
บอกแล้วว่ากระโดดลงมา
บัก เริ่มแล้ว
ข้าวติดคอ
โอ้ยโกอ้อโกดอกอ๋อเขาเปลี่ยนจากบอสเป็นโกไง นี่ไอเทมเอ้ย
แล้วเปลี่ยน
โอ้ย เล่นอะไรเนี่ย
ใส่ โอเค
2 hours later.
มีห้องนี้ด้วย
เอา NPC บัก ตาย
นะ
ตายโอ้ตาย
เนี่ย
โอ้ย NPC เอ้ย ตายหาแล้วกู
ดูบอกกัน
เอ้ยเดี๋ยวถ่ายเองถ่ายคลิปอยู่พอดี
ไม่ได้
NPC บักเนี่ยแอดครับ เนี่ย NPC บักเนี่ยผมกินยาเลย เนี่ย
โอ้ย
น่ะเห็นไหมน่ะตายแล้วหนึ่งตัวแล้วน่ะ เนี่ยแอดเนี่ยเขาพ่นยาได้แอดเขาเล่นติดยาเนี่ย
เออปาออก
ตาย
มา
โอเคครับหลังจากที่เมื่อกี้เรา
แล้วก็เก่า
หลังจากที่เมื่อกี้มีปัญหาเรื่อง NPC บั๊กนะฮะ ก็
เก่า ท้าย เราแบบรถหมดอะ
การที่ NPC บั๊กที่ สวิตนะฮะที่เขามาพ่นยา นะพ่นยาใส่เราต้องเอาเตียงแดง นั่นแหละครับ ก็เลยต้องเริ่มใหม่นะ โอ้ย
ออก
อย่าง
ออก
เกมบั๊กนะ
เฮ้ย
โอ้ งั้น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เกมอะไร ก็ที่ผมเล่นอยู่
มาเนี่ยลัคกี้บ็อก
มันเป็น
ตาม
ที่ผมเล่นอยู่มันเป็นนี่นะครับ ไอ้บอแบบ เขาเรียกแบบอะไรล่ะ
แบบปืน
ใช่แบบปืนนะครับ
บอกกัน
เขาบอกเล่นยากนักเล่นต้องหานะครับผมจะลองดู
ใช่ครับนักเล่นโลกคนเล่นยากมาก
แต่แอดมินเขาบอกนะครับผมก็เลยต้องลองมาดู
ก็ใช่แหละก็ชื่อแอปชื่อว่า อะไรมา
แล้วจะมาลอง
แต่ว่าเขา
ทดสอบดูครับ อ้อ
เนี่ยแค่นี้ก็ได้นะโอ้โห
แรงระเบิดช่างแรงยิ่งนัก
ไม่ได้แล้วเรามาสร้างกระดานเราของเราไม่รู้ว่า
แม่ อะไรเนี่ย warp powder วุ้น warp ได้ไหม ลองดูดิ
เออไม่ได้ ตอนที่มาไม่น่าเหลือเลยนะน่าจะเก็บเอาไว้
อ่ะ เฮ้ยใครวะเนี่ย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วต่อไม่บอกตัวเลยมีตังค์แบงค์ด้วย ขอทานเราเป็นใครเดียว
อ๋อ
ค่ะ
ผมเพิ่งเล่นนะฮะ ก็อาจจะกาก
ห้าสาม
อาจจะกากนะครับก็มากเลย
สาม
สำหรับใครที่ไม่อยากดูความกากก็ กด Alternate F4 ไปได้เลย เพราะผม่
ใช
ก็ไม่ได้ต้องการ อะไรมากเลย
แล้ว
เฮ้ยขอบัวมั่ง
โอ้ยเนี่ย ไม่หมดเลยครับผมหมดเลย
ไหนว่าเกาะ
คุณกลับอะไรครับ กลับอะไรครับคุณคณะคุณกลับแล้ว
ไหนอะปืนน่ะไหนปืนไหนปืน ไหนวะที่แลกปืน นี่เหรอ อะไรเนี่ย
อยาก
มารอตกไดมอนด์กัน นี่มันกันนี่ว่าอุ้ยเกาะแปด ก๊อกนี่ใช่ที่มันไว้เปิดน้ำปะ
เฮ้ยไม่มาเอา
เฮ้ย บ้า
มาเลยมา
เธอจุดจะเป็นอะไรปะวะไม่เป็นไร อ๋อ ระหว่างมาตกไดมอนด์ก็
หาเลยมาเลย
ไปช่วยเพื่อน LCU 3 กันก่อนนะ
มาช่วยตัวหน่อยไม่เป็นไรเราชนะที่บล็อกทีมก็ได้
โอ้โห
ลักบล็อก กลัว
โดนอะไรอ่ะ
โดนคน
โอ้โหกระสุนไหลเป็น น้ำเลยโอ้โห วัดโอตอ ดอ
เนี่ยยากมากเนี่ย
ดอ
ยาก
ไปเลยหนูต้องกลับมา
หมด ทำให้เรา กลับมาได้ทำหมดเลยทีมยกเว้นทีมเรานะ
ไม่ต้องกลับมานะไอ้หนู
ทีมเราอะนะ ต้องสร้าง ไว้
นี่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  โอ้เอ็มเรา ดูดดูดดูด ดูดเลยจ้าจังหวะ เฮ้ยมาช่วยกันหน่อย LCU 3 บล็อก 2บล็อกขุด3บล็อก
มา ว่ามาแล้ว ว่ามาแล้ว
โอ้ยตอนนี้เราก็ดูของมันๆอยู่นะไม่มีใครทำอะไรเราได้
มาแล้ว มาเรา
โอเค ไปรับช่วงต่อด้วย lucky block ใครวะ
ได้
ไม่เรื่อง
เราว่าบ้านเรา เดี๋ยวเราสร้างฐาน เดี๋ยวแย่ ว่า
หิวอ่ะ
เยี่ย
รู้ โอ้ อ๋อก็ดี ไหนอะปืนอะโอ้ยเจอโปรเลยเรียบร้อยเลย
เราต้องหาที่
มันใช้อย่างอื่นแลกได้ปะเนี่ย โอ้ 7M มาแล้ว
นั่นแหละ
จั
บ้านเรารวยมาล่อ
ดมา
บ้านเรารวยมาล่อ
แล้วกระสุนมันใช้อันไหนเนี่ย
เราก็ ใช้
เฮ้ย
กระสุนปืนดิเฮ้ย ก็สุนในนั่นนะ
เฮ้ยกระสุนหล่นมาทำไมเนี่ย
ข่าวว่าเก่งมากทำไมถึงบอกว่าไม่ใช่
บ้าเฮ้ยมันเติมได้กี่นัดเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหตอนนี้เลือดเริ่มเลย
ลัคกี้บ็อกอะไรเนี่ยโอ้โห เฮ้ยขุดแล้วจะตายปะวะ
เออขุดแล้วระวังโดนระเบิด
อะอะไรอะ
ไอ้เหี้ย
อะไรอะ มันคืออะไร
โดนครับ
แถบกับดัก
นั่นแหละเนี่ยชอบต้นไม้วางแล้วถ้าเราเหยียบปุ๊บมันก็จะติดสถานะนี้
วาง
วางได้นะ
ศัตรูที่
เหยียบเหยียบแล้ว
ศัตรู
เอา
ที่ว่าศัตรูเหยียบนี่ศัตรูที่เป็นไอ้นี่ป่ะอาหารนะอุ้ยเกาะอะไรอะ ลัคกี้ ESS ที่อะไรไม่รู้อ่ะ
โอ้โหตายไปแล้วเหยียบว่ะ
ตบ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 ไกลๆนะเดี๋ยวตายเฮ้ยอะไรเนี่ย หูหีบ Ender กับหีบ เฮ้ยไม่ใช่
วางไว้
หีบหมีเฮ้ยไม่ใช่แล้ว <laughs> อย่ากวนนะอย่ากวน ตบอะไรไฟแช็ก ทำไม
อ๋อ ระเบิด ได้ระเบิด
มีแล้วระเบิดโอ้ยแอปเปิลทอง
นั่นแหละระเบิดเอาไประเบิดสะพานได้แล้วมันทำลายได้
นี่ เฮ้ย Ender Chest ทำอะไรได้อะ ไม่รู้ว่าตั้งเลยแล้วกัน
มันได้เจ๊ทำ โอ้สามารถ โอ้ตายที่เป็น เราเก็บลงแล้ว
เออ
อุ้ย
ไหน
เดินก้าวหน้าซ้ายระวังข้างหน้าด้วยข้างหน้า
อุ้ย เข้าปืนคู่เหรอ แล้วมันเติมไง
ใช่
ยิงมันไม่มีความตรงเลยปืนอ่ะ
ถ้าไม่ใช่แบบ เนี่ย
ไฟเดอะโฮ มาสิหนู คิดว่ากลัวเหรอ กลัวก็ได้กลัวกลัวกลัวแล้วกลัวแล้ว ไง ดูโชว์ดู ปืนมันก็ไม่ค่อยมีความตรงนะฮะ เราเป็นคนที่เล่นยาก อย่าเฮ้ยยาแห่งการกินยา
ยา
เจอยาเลือดไหล ต้มเฮ้ยไฟไหม้เอ้ยเอ้ยมีน้ำไหมน้ำ โอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้เฮ้ยนี่อันนี้ใช่ไหมเนี่ยน้ำเนี่ยสีน้ำเงินน้ำเงินเนี่ย
เออใช่
อ้ายตายเดี๋ยวเปิดแบบ ใครเวลาคนเขาจะขุด ลัคกี้บ็อกเราต้องอยู่ห่าง
เราอยากรู้ว่าเพื่อนเราต้องไปเพื่อนเรา
เนี่ย
อ๋อ
เฮ้ยแถบอีกแล้ว โชะโชะ
โอ้
แลกกระสุนเองครับ
โอ้
อ๋อ
แม่ง
ห้า บุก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 
เดี๋ยวเพื่อน
บุกแล้ว
เดี๋ยว แม่งเดินขึ้นมาเหี้ยแม่งปืนแม่ง
โอ้ยเฮ้ย
ระวัง
อ้า
ระวังระวัง
RIP
เออ ยากมาก ยากกว่า
ไร
ทำให้
โอ้เสียปืนไปแล้ว ไม่เป็นไร ปืนก็มาเหอะเดี๋ยวเจอ Skibidi โต
ตาย
ข้าเป็น Skibidi โตข้าจะเป็นผู้ใช้ มีด ใช้คาลิบงคาลิเบอร์และหมัดเปล่าเนี่ยวันพันแมน สปอยมันฟักเกอร์
เฮ้ยโอ้
มันดักอยู่ตรงนู้นเลยอ่ะไปก็ตายอ่ะเป็นไก่ให้มัน อะไรวะไม่ยุติธรรมอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวพวกคุณไม่รู้หรอกนะ
โลกนี้มันไม่ยุติธรรมเลย
ใช่
โอ้ดูโอ้ เอ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอยู่อะไรมันพุ่งมา
ก็นั่นแหละ
เฮ้ย
จริงแล้วมันโดดขึ้นกำแพงได้
เฮ้ยเมื่อกี้อะไรพุ่งมา อยู่ๆก็ตกไปข้างล่างเลย
ใช่ ดราก้อนบอล
ไม่ยอมเว้ย
มันเป็นลายดราก้อนบอล
ไม่ยอมเว้ย เราจะไม่ยอม
โอ้
ไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้ว
โอ้
โอ้โดนยิงอีกแล้วโอ้โห
เฮ้ยของเรา
เปลี่ยนเพื่อนแล้วครับมาเล่นยากครับ
ไม่เอา
ลงตัวเปล่าด้วยดีอยู่แล้ว
นั่นแหละไปตัวเปล่า
แล้วมาดูของเลย
ตัวเปล่า
แล้วก็วิ่ง
โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวพี่มาร์คเหรอพี่มาร์คเหรอ ไปแล้ว ไอ้เหี้ย
เอาไปนะครับ
เรา
อะไร
อย่า
มาบุกแล้วจ้าเฮ้ยเดี๋ยวแลกบล็อกไปสักหน่อยก็ดี
พี่มาร์คนี่ขุด lucky block lucky block เลย ดีด้วย
ดีสลักกี้บ็อก อะไรวะ
เราต้องลอง
โอ้หิวเร็ว
ตอนนี้ได้ obsidian แล้วนะ เราก็ต้องเป็นพวกสาย
อะไรอ่ะ ฮะไอ้นี่คืออะไรอ่ะ
นี่กดที่ขวาแล้วมันก็จะทำการเสกกำแพงไปข้างกำแพงเนี่ยพอกดที่ขวาตรงนี้ปุ๊บมันก็จะเสกกำแพงเนี่ยแบบเนี้ย ตายแล้ว
โอ
ตาย้เพื่อนอยู่โคนด้วย
nice
โอ้ คนรู้มาว่า โอ้ ต้องระวังต้องระวังคนนี้ด้วย อ๋อเขียวเขียวเขียว
นอน ไป เรามาช่วยเพื่อนกันดีกว่าเอ้ย อะไรอ่ะ What the fuck is that สีนะครับอันนี้ทีมอะไรอ่ะ
อันนี้ทีมสีน้ำเงินเราต้องขุดละไว้ก่อนทีมแม่งขุดก่อน ไอ้
I am Kirito
พี่มาจะตายขุดเลยเหรอ
Kirito Kirito เซตตา107อาหารหมด
เอ๋ไม่เป็นไร
กำลังจะตาย อุ้ย
ไม่เป็นไรเฮ้ยพี่มา
นะนะเหยื่อรายแรกเฮ้ยไม่มีคนมันอยู่คนเดียวมันอยู่คนเดียวจื้อ
เฮ้ยพี่มา
เพื่อนมันอยู่อ่ะ เห็นไหมนั่นนะ มันอยู่คนเดียว
โอ้โหเดี๋ยวโอ้เพื่อนเพื่อนมึงใจเย็นๆทีมสี
อะไรอ้วน เราเล่น
ทีมสีมันแม่ง
เราเล่นได้ไง เรา
เ
มีแฟนยังเนี่ย มีแฟนยังเนี่ย
หี้ย
ไม่มีไง
สีเหี่ยว ผมนี่
เอาขึ้นมามึงก็จะจืดเลยเหรอ
เออใช่แล้วไง
อ่า
สีเหี่ยวเสียวหี เฮ้ยควย
เอามึงด่าใคร
เฮ้ยอย่าขอโทษครับขอโทษครับ
มึงด่าใคร มึงด่าใคร
เปล่าครับไม่มีอะไรครับผมไม่ได้ด่าใครหรอก
แค่ลอย
ผมรักทุกคนครับเชื่อผมเถอะ
ได้เวลาบุกค่ายบางระจัน เออ ไม่น่าเลยกู
เอาลัคกี้แพ็คเนี่ย
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
โอ้เดี๋ยวแป๊บนึง
เอ้ย มึงขยันมากูก็ขยันเกิดกูขยันเกิดนะเว้ย ขยันเกิดนะเว้ย
เออไม่เป็นไรเออขึ้นมาเร็ว
กูขยันเกิดนะเว้ย
ไป
ขยันเกิดนะเว้ย
เนี่ยทีมเราเป็นทีมไอ้นี่ทีมเราเป็นทีมโหด
ขยันเกิดนะเว้ย skill ตบอะ
คิวตบเยอะแป๊บนึง
ดันมันดันมันดันมัน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยว
ดันดันแม่งดันดันเอ้ยตบต่อยไม่ได้ อุ้ย
แป๊บนึง
เอ้ยดันล่วงล่วงล่วงตายเว้ยกาก
เร็วพี่มาเราจุดไอ้นี่กันดีกว่า
เฮ้ย
เออ
บอกเลยบอก
เอาไปฆ่าด้วย
เนี่ยบอกนะ
ไม่เป็นไรเฮ้ยมันตายแล้วนี่หว่าเฮ้ยโอเค
เจ้าสิตาย เฮ้ย
ตายแล้ว
เฮ้ยนี่มันโกอ้าวใครโดโกวะ
เกลียดชีวิตแล้ว โอ้ทีมเราโหด
กากวะ
เนี่ยกว่าจะชนะนี่แม่งโอ้โห กว่าจะชนะนี่500 ปีผ่านมา และอีกอย่างหนึ่งครับ และคำที่ผมอยากจะพูดคือกูภาคเสียงจริงสัตว์
ว่าผมก็ของ
บุกบุกบุก
เดี๋ยวทีมนี้ต้อง
กูจะกลับไปตีค่ายบางระจัน
โอ้โห เดี๋ยว
ไม่มีไง
ทีมแดงเออพี่ไม้ระวังอีกที ม
No no no
พี่ไม้ระวังอีกทีมหนึ่งนะทีมแดง
ก่อน
นั่นไงเหี้ย
เป็นทีแบบ
อ๋อเออเฮ้ยทีมมันก็อยู่
RIP
มันก็ ไป
อ่า
ฮะ
เปิดเนี่ย
ยัง
ตี
ก็อยู่เหมือนเดิมครับ
แต่ว่าคนเล่นน้อย
อ๋อเหรอ แป๊บนึงครับเดี๋ยว
โอเคครับ
คือฟูบิงนี่คนเล่นก็น่าจะเยอะอยู่
เฮ้ยเฮ้ย no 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 don't shoot me don't shoot me
โอ้โหเหี้ยเราโดนแถบทีมตัวเอง
ที่ไปที่เดียวพี่
เออ ล่วงไปไม่ล่วงไม่ล่วงตีระยะข้าง ตีข้างก็ได้
เดี๋ยวเออเฮ้ยจริงด้วยเราก็ต้องไอ้นี่นี่หว่า
เอ้ย เอ้ยอ่า
โอ้โห ทีมมันแม่งเงียบมาก เยี่ยมมาก
บุกก็ละโอ้ยมันไม่ไว้ใจให้มันอ่ะนี่ตบกระสุนตบกระสุนเป็นคิริโตะ คิริโตะเทพซ่า
เอ้าว่าไงเพื่อน
คิริโตะเทพซ่าด้วย
เฮ้ยเอาไปอ่ะเอามาดิมาดิมาดิ
เฮ้ย
โจะ
อะไรวะเนี่ย
มา skill ใหม่แล้ว skill มองเห็นลูกกระสุน เดี๋ยวมองเห็นลูกกระสุน
โอ้โหติดพิษ บัตเจ้า
ขวานะติด
ไม่มีอะไรซวยไปกว่านี้แล้ว เฮ้ยนี่มันเกาะ แจม นี่วาร์ปพาวเดอร์
เออนั่นแหละเก็บมาไว้เวลาอยู่ไกลๆนี่ก็ ไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้ผี 90
ยาแห่งพละกำลัง
ไอ้ผี90นี่
ยาแห่งพละกำลัง
ไม่เป็นภาระหลัง เป็นภาระไม่เคยเป็นภาระ แต่จะเป็นภาระ
ภาระ
ไอ้ยาฟื้นฟู
เฮ้ยพี่มาร์ทเราจะพบเห็นความจริงเอ้า เฮ้ยทีมบู ทีมบู
เย่เพื่อนเรา ช่วย
คือไม่หรอกคือเราไปเข้าไปช่วยด้วยช่วยแบบ
โอ้ ตาบอด ข้าเป็นคนตาบอด
อะไรอาซิวอะไร
โอ้อาซิลใช่ไหม ซิลไอ้ที่มันเป็นแมวปะ
พ่อ พ่อ
งอ
พ่อเสียชีวิต เฮ้ยดาบ
อ๋อได้ปืนแล้ว
โอ้คันธนู ไม่มีอะไรจะไปดวงดีขนาดนี้อีกแล้ว
เอ้ยได้แล้วยาการเยียวยา
มาไอทีมบูแล้วก็ทีมเลส ก็ต้องยกย่องข้าซะเพราะว่าข้ายิ่งใหญ่
ได้
ชิมาแล้ว
ก็เวลโอเค
เวล5ก็เวล5ไปครับ
ลัคกี้ไอรอนซอส
เวล5ก็เวล5ไปครับโอ้โห
เฮ้ยนี่มันได้เราได้ดาบฟัน
เกมตะลัวโอ้โห
ได้ดาบฟันโลด้ามา ได้ดาบฟันโลด้ามาเว้ย มันกระเด็นกลับ
เกมนั้นมันไม่ใช่ตะลัวควยนะครับ
เฮ้ย
โอเคครับผมขอโทษครับผมขอโทษ
จะจุดไฟเผาเอ้าจะจุดไฟเผากันทำไมเนี้ยโอ้ย โอ้ตายอีกแล้วกู
เพื่อนนี่แย่มากไอ้แอดมินเมื่อก่อนนี่
โอ้ยเลิกเลิกเลิก
เฮ้ยนี่
ตาย
เนี่ยยืนอยู่ตรงนี้ยืนอยู่บนหัวนั่นแหละ แอดมินสมัยนี้นี่แย่มากเลยชอบแกล้งคนอื่น แอดมินสมัยนี้นี่แย่มาก
บนหีบก็ได้
แอดมินสมัยนี้นี่แย่มากเลย เจอแอดมินแบบนี้ก็
อยู่บนนี้ก็ได้เนี่ย
อยู่บนนี้ก็ได้นี่หว่า
อะไรของมันเนี้ย
ไม่เป็นไรนี่อยู่บนนี้นั่นแหละดีแล้ว
เอ้ย
เฮ้ยแล้วเป็นแบบนี้ในสังคมแบบนี้แย่มากครับ
อ๋อ อยู่ไม่ได้แล้วต้องบู แล้วแหละ
เปล่าครับฉะนั้นเขาใช้วิธีรับซิมครับเฉยๆ
เฮ้ยมาบูด้วยกันหน่อย
เอาพี่มาร์ทไปใช้วัด พี่มาร์ทไปใช้มันทำไม
อะไรใครใช้มีอีกหนึ่งอันว้า ขอยิงปืนเล่นสะสมใจก่อน ไหนๆก็จะตายแล้วโอ้พอเล่นเล่น
เฮ้ยอย่าใจเย็นพี่มาร์ทเราใกล้จะชนะแล้วพี่มาร์ท
<laughs>
ใจเย็นหน่อย
ชนะของแพ้ดิ
นะ
บ้า ไม่สะพานบ้านเรา โอ้
นั่นแหละมันสามารถระเบิดได้บอกแล้ว มันระเบิดได้
<laughs> โอเคครับก็ต้องขอสวัสดีทุกคนก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยครับ อย่าลืมกดไลค์จำด้วยนะครับถ้าชอบนะฮะ โอเคครับ บ๊ายบายครับ ชนะแล้วจ้า27 นาที
เอ้ยไม่ใช่27 นาที
โอเคครับ บ๊ายบาย
27